สวัสดีค่ะ น้องปริมค่ะ วันนี้น้องปริมจะมาส่งการบ้านพี่แม็คจาก Live สดครั้งที่ 34 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเป็นไงไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ น้องปริมก็จะมาส่งการบ้านพี่แม็คจาก Live สดครั้งที่ 34 ค่ะ โจทย์เขาบอกว่าถ้า x ลบ3ทั้งหมดยกกำลังสอง ลบกับ2คูณ x ลบ3นะคะ แล้วก็ลบ8จะได้เท่ากับ x ลบ a คูณกับ x ลบ b นะคะ แล้วเขาถามว่า a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองมีค่าเท่าใดนะคะ ก่อนอื่นนะคะ x ลบ3ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ก็คือ x ลบ3คูณกับ x ลบ3นะคะ หลังจากนั้นนะคะน้องปริมก็จะเอา หน้าคูณหน้านะคะ ก็คือ x คูณ x ก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองนะคะ แล้วก็ x คูณกับข้างหลังก็คือ ลบ3นะคะ ก็จะได้เป็นลบ 3x นั่นเองค่ะ ต่อไปน้องปริมจะเอาข้างหลังนะคะ คูณกับหน้าแล้วก็ หลังคูณกับหลังนะคะ แล้วก็จะได้เป็นลบ3คูณกับ x ก็จะได้ 3x นะคะลบ 3x นะคะ แล้วก็ลบ3คูณกับลบ3นะคะ ลบเจอลบจะได้เป็นบวก แล้วก็ใส่เครื่องหมายบวกเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็3คูณกับ3นะคะ ก็จะได้เป็น9นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ น้องปริมก็จะรวบลบ 3x กับลบ 3x นะคะ เราก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองลบกับ 6x นะคะ แล้วก็บวกกับ 9 แล้วก็ เราจะไปดูข้างหลังนี้นะคะ ข้างหลังนี้ก็คือลบ2คูณกับ x ลบ3แล้วก็ลบ8นะคะ ตรงนี้นะคะน้องปริมก็จะเอา2กระจายเข้าไปนะคะ2กระจายเข้าไปตรงนี้น้องปริมก็จะได้เป็น2คูณ x ได้เป็น 2x นะคะ แล้วก็2คูณกับ3นะคะ น้องปริมก็จะได้เป็นบวก6นั่นเองนะคะ แล้วก็ข้างหลังก็ยังเป็นลบ8เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปนะคะ น้องปริมก็จะจับลบ 6x นะคะ ไปบวกกับลบ 2x นะคะเราก็จะได้เป็นลบ 8x นั่นเองค่ะ แล้วก็น้องปริมก็จะเอาบวก9แล้วก็ไปบวกกับ6ก็จะได้เป็น15นั่นเองนะคะ และน้องปริมก็จะเอาไปลบ8นะคะ เราก็จะได้เป็น15ลบ8ก็จะเหลือเป็น7นะคะเราก็ใส่บวก7เข้าไปเลยนะคะ หลังจากนั้นน้องปริมจะได้เป็น x ยกกำลังสองลบ 8x บวก7นะคะ หลังจากนั้น น้องปริมก็จะกระจายให้เป็น2วงเล็บนะคะก็คือ วงเล็บแรกจะมี x นะคะวงเล็บที่2ก็มี x ด้วยแล้วก็ เราจะพบว่า7คูณ1นะคะจะได้เท่ากับ7นั่นเอง แล้วก็ พบว่า7บวก1ก็จะได้เป็น8นั่นเองนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะเราเห็นว่ามันจะเป็นลบ 8x อยู่นะคะแสดงว่าเครื่องหมายนำหน้า7กับเครื่องหมายที่นำหน้า1เนี่ยต้องเป็นเครื่องหมายลบนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ซึ่งมันก็คือ x ลบ a คูณกับ x ลบ b นะคะมันก็คือ x ลบ7คูณกับ x ลบ1นั่นเองนะคะ น้องปริมก็จะแทนให้เป็น a จะเท่ากับ7 b จะเท่ากับ1หรือว่า a จะเท่ากับ1ก็ได้นะคะแล้วก็ b จะเท่ากับ7ยังไงมันก็ได้ผลลัพธ์เท่ากันนะคะแล้วก็จะได้เป็น a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองจะเท่ากับ7ยกกำลังสองบวก1ยกกำลังสองนะคะ ซึ่ง7ยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ49 1ยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ1นั่นเองนะคะ แล้วปริมก็จะจับมาบวกกันก็จะได้เป็น49บวก1นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบ50นั่นเองนะคะ เราก็ทวนคำตอบเลยนะคะว่าเป็น a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ50นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย